สวัสดีครับ เพื่อนมิตรผู้ติดตาม YouTube ช่องยงยโสธร ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงยงชูธงลุย จะลุยย้อนหลังไปสู่เหตุช่วงก่อนเหตุจะเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะ ซึ่ง มันก็ผ่านมาเนิ่นนานนะครับ สี่สิบ กว่าปีแล้ว ครับ ก็ ถ้าถ้าเล่าจากความจำจริงๆมันก็คง มันก็คงเล่าได้ไม่เต็มที่ครับ อ่าหรือว่าถ้าแต่ว่าที่นี้บังเอิญนะฮะ ผมได้เก็บหนังสือนี่ไว้ครับหนังสือสือวารสารองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฉบับพิเศษ สิบสี่ ตุลาคมวันมหาปิตินี่ครับเล่มนี้ฮะเล่มนี้ ที่ ให้ข้อมูลที่ที่เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นแก่ผม แต่ผมก็จะหยิบออกมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับแล้วก็นี่หนังสือนี่เรื่องหนึ่งนะฮะ เล่าความจริงเนี่ยขบวนนักศึกษารามคำแหงยุคต้นเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย เรียบเรียงโดยคุณศิลาโคมฉายนะครับซึ่งเป็นนักเขียนรางวัลซีไรต์ ในสมัย นั้นนะฮะก็คือเป็นชื่อก็คือคุณวินัยบุญช่วยที่เป็นคนหนึ่งนะฮะในขบวนนักศึกษา พรรคสัจธรรมและเป็นวรรณศิลป์รามรุ่นแรกๆครับ นะฮะ ก็ได้สองเล่มเนี่ยฮะ เป็นนำร่องครับ เป็นคู่มือในการ พูด ครับผมจะพูดต่อนะฮะจากคลิปที่แล้วก็คือว่า กลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ประกอบกันขึ้นมีผู้ลงชื่อร้อยคนเนี่ยฮะ อ่าซึ่ง หัวเรี่ยวหัวแรงในกลุ่มนี้ ก็คงจะเป็นคุณธีรยุทธ์บุญมีนะฮะอดีตเลขาธิการศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย และกับคุณชัยวัฒน์สุรวิชัยคุณธัญญาชุนชราธานนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อ่าแล้วก็ คุณวิสากันทัพนักศึกษา นักศึกษารามคำแหงคุณบุญส่งชเลธรกลุ่มวันนี้นะครับ รวมทั้ง บุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์เช่นอาจารย์ทวีหมื่นนิกร อาจารย์นพพรสุวรรณพานิช และก็ นายประพันธ์ศักดิ์กมลเพชร เหล่านี้นะฮะ ก็ ในการเดินขบวนแจกใบปลิวมีนักเขียนมีชื่อคือ ที่เป็นที่เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์สังคมศาสตร์วิทัศน์มาแล้วคือคุณสุชาติสวัสดิ์ศรีนะฮะเป็นบรรณาธิการที่มีชื่อในช่วงนั้น เป็นนักเขียนเป็นกวีด้วย ครับ หลายคนนะฮะรวมแล้วก็ยี่สิบกว่าคนนะ ก็ ข้อเท็จจริงก็คือว่า เมื่อเมื่อจะเริ่มรณรงค์นะฮะในวันที่ห้าตุลาคม ก็นำใบปลิวโปสเตอร์ ที่พิมพ์ออกมานะครับไปแจกครับ เริ่มไปเดิน เริ่มไปลงที่สนามหลวงแหละครับ ไปเดินแจกที่สนามหลวงแล้วก็ จนกระทั่งว่าเกือบเที่ยง จนกระทั่งว่าสี่โมงนี่ก็สี่โมงเช้านี่ก็มาถึงอนุสาวรีย์ทหารอาสา แล้วก็ มาแถลงข่าวต่อ ต่อหนังสือพิมพ์ต่างๆชี้แจงวัตถุประสงค์ ซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญก็นั่นแหละครับคือเรียกร้องให้รัฐบาลร่างและจอมพลถนอมร่างรัฐธรรมนูญมาโดยเร็ว นะครับเพื่อจะจัดให้มีการเลือกตั้งเสียทีเพราะเป็นความเรียกร้องต้องการของประชาชนนะฮะ และนั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็ ก็ไปรับประทานอาหารกันแล้วก็ไปเดินก็เดินไปต่อครับข้ามสนามข้ามไป อ่าอ่าไปทางกรมประชาสัมพันธ์ฝั่งนั้นแล้วก็ไปทางตลาดบางลำพู แล้วจากนั้นก็ก็เลยไปทางโน้นแหละครับ เลยไปทางเนี่ยสี่แยกปทุมวันนะทางปทุมวันนะฮะ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ตลาดประตูน้ำในช่วงบ่ายๆสักบ่าย ช่วงสักสิบสามนาฬิกานะครับ ของวันที่ห้าก็ถูกจับกุมครับ ก็เรื่องของวันเรื่องของเวลาของวันนี่บางทีไม่คลาดเคลื่อนนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้มาเช็คเอาละเอียดแต่เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแบบนี้ นั่นนะครับครั้งแรกก็ตำรวจสันติบาลที่ตามประกบอยู่ก็จุ รวบไว้จับกุมนะครับเข้าจับกุมแสดงความจำนงเอ้ความประสงค์มาจับกุมเนื่องจากว่าผิดพระราชบัญญัติ ผิดประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่สิบเจ็ดมาตราสิบเจ็ดคือมาตราที่ห้ามชุมนุมเกินห้าคนเป็นมาตราที่ผมบอกว่า ห้ามลงข่าวอะไรต่ออะไรต่างๆที่เป็นมาตราที่สามารถสั่งยิงเป้าคนได้เป็นมาตราที่สั่งปิดหนังสือพิมพ์ได้อะไรนั่นนะฮะ เป็นประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่นั้นแหละยังมีผล ฉบับที่สิบเจ็ดของเผด็จการมีผลมาตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นนะครับยังใช้เรื่อยมานะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็ถูกจับกุมครับที่แรกก็จับกุมสิบเอ็ดคน ต่อมามีการประกาศจับประกาศจับกุมเพิ่มอีก คือไปจับกุมคุณก้องเกียรติคงคานะฮะซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญ ที่หัวหมากและก็ ที่สำคัญก็คือในช่วงวันที่เจ็ด ที่แปดเนี่ยประกาศจับกุมคุณไขแสงสุขใสอดีตนักการเมืองอดีตสสนครพนมคนมีชื่อเสียงด้วย ซึ่งข้อนี้ผลสันนิษฐานเลยเลยว่า กลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญเนี่ยอันมีนายธีรยุทธ์บุญมีนายประสานมฤคพิทักษ์นายชัยวัฒน์โสรวิชัยนายธัญญาชุนชฎาธานนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นาย วิสางันทัพนายบุญส่งเฉลยธรเนี่ย ซึ่งเป็นนักศึกษาหลังแผงคงจะต้องไปปรึกษาหารือกันอยู่ที่สำนักงานทนายธรรมรังสีทนายความซึ่งมีลุงฟักนะสงขลาเป็นทนายใหญ่ และก็มีนายจตุรนต์คชศรีนี่เป็นทนายหนุ่มที่ประจำอยู่และสำนักงานทนายความธรรมรังสีคนที่เป็นเจ้าของก็คือนายไขแสงสุขใสนะครับ นี่แหละฮะ และจริงๆในในจำนวนนี้ก็รู้จักกับ นายไขกับคุณไขแสงสุขใสครับนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยโยงใยจนกระทั่งประกาศจับ นะครับเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ ทางศูนย์การนิสิตนักศึกษาซึ่งต่อมาก็คนที่ขึ้นมาเป็นเลขาธิการศูนย์แทนคุณธีรยุทธ์บุญมีซึ่งพ้นตำแหน่ง ก็คือคุณสมบัติธรรมรงค์ธัญวงศ์นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับคณะ ก็พยายามจะไปขึ้นยื่นประกันตัวหรือพยายามเรียกร้องให้ ปล่อยตัว พยายามจะไปประกันตัวอะไรเหล่านี้แหละแต่ทางรัฐบาลก็แข็งขืนนะครับ ก็ไม่ได้อ่อนผ่อนตามรัฐบาลจอมพลถนอมนะฮะซึ่งคนที่ เป็นผู้ที่มีอำนาจในการเจรจาก็น่าจะเป็นจอมพลประภาสจารุเสถียรนะฮะ ในเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งตอนนั้นคงจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยนะครับถ้ายังไม่ผิด ครับ เรื่องมันก็เลยเกิดโกลาหลอลหม่านครับในช่วงที่จับกุมนักศึกษาและก็ ในจากการที่จับกุมผู้กลุ่มเรียกร้องธรรมนูญเนี่ยเพราะการข่าวในช่วงนั้นมันยังไม่ทันสมัย ต้องรอฟังแต่จากสื่อหนังสือพิมพ์ สถานีวิทยุซึ่งควบคุมโดยทางการนะครับ ก็ลงข่าวแต่ไปในทางที่เป็นประโยชน์กับทางราชการนะครับว่าเหตุการณ์ที่จับกุมก็ประชาชนก็เห็นดีเห็นงามแล้วก็ไม่มีใครมีปฏิกิริยาแต่จริง ทุกมหาวิทยาลัยทุก ทั้งในกรุงเทพและทั้งต่างจังหวัดรวมทั้งสถาบันวิทยาลัยครูหรือ โรงเรียนการช่างอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาปรึกษาหารือกันเคลื่อนไหวทั่วประเทศครับในการที่จะก่อวอร์ดกันเพื่อที่จะ เรียกร้องให้ปล่อยตัวนะครับ แต่หนังสือพิมพ์ก็แต่แต่สถานีวิทยุก็ในลงข่าวอะไรนะนี่เรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้น เมื่อเมื่อเรื่องมันบานปลายนะครับมันก็เกิดการชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ตั้งรูปขบวนขึ้น อ่าโดยที่ เรียกว่าศูนย์การเคลื่อนไหวเพื่อที่จะเรียกร้องปล่อยตัวเพื่อที่จะเรียกร้องรัฐธรรมนูญ ให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกลุ่มเรียกร้องธรรมนูญนี้ก็ตั้งขบวนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นัดชุมนุมกัน และชุมนุมยืดเยื้อครับตั้งแต่วันห้าวันห้าคืนนะฮะแต่นับเอาครับก่อนที่จะเคลื่อนขบวนออกจากธรรมศาสตร์ในวันที่สิบสามตุลาคมนะฮะคนก็เริ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ในธรรมศาสตร์ครับและก็ในมหาวิทยาลัยต่างๆในรามคำแหงในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในในจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็อะไรต่างในจุฬาในทั่วในประสานมิตร แล้วก็ในต่างจังหวัดด้วยครับในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัย อะไรต่างๆนี่ครับเรียกว่าก็เคลื่อนไหวกันคึกคักเลยครับ เพื่อที่จะ ร่วมในขบวนเพื่อที่จะ พูดง่ายๆว่าต่างมีมติไปในทางว่า คือคำขวัญในช่วงนั้นก็บอกเลยว่าเรียกร้องธรรมนูญเป็นกบฏอ้าว นะครับเรียกร้องธรรมนูญเป็นกบฏเป็นไปได้ยังไงครับเรียกร้องธรรมนูญไม่ประโยชน์ไม่ได้กับนักศึกษาเลย นักศึกษายังเรียนหนังสืออยู่เรียกร้องให้ประชาชนประชาชนชาวไทยมีมีสิทธิเสรีในการเลือกตั้งในการดูแลในการบริหารบ้านเมืองแล้วก็เปิดแล้วครับ ก็เปิดให้มีการเลือกตั้งมาครั้งหนึ่งแล้ว นะฮะแต่ก็นั่นนะครับ ก็ยึดอำนาจตัวเองไงครับ เรียกว่ากระทำการนั้นสวนความต้องการของประชาชนและของโลกด้วย เพราะว่าทางสากลซึ่งผมจะเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งว่าสถานการณ์สากลในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นยังไง แต่ที่แน่นอนคือปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับ สากับรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะไปเปิดสัมพันธไมตรีกันแล้วถ้าถ้าดูคนดูสถานการณ์สากลออกก็จะเห็นว่าสงครามเวียดนามซึ่งดำเนินมาหลายปีนั้นที่ดูเดือดเลือด หลั่งนั่นนะฮะใกล้จะยุติแล้วชัยชนะใกล้จะเป็นของ อ่าประชาชนชาวอินโดจีนครับสามประเทศนี่ครับเวียดนามลาวกัมพูชาแล้วนะครับ แต่ว่าอีกในหนึ่งสามประเทศนั้นแต่มันก็ยังไม่ได้ชัยชนะก็มีนัยยะที่ให้เห็นอีกว่าในสงครามทางลัทธิการเมืองนะระหว่างโลกเสรีกับคอมมิวนิสต์ให้เห็นว่า ไอ้ที่อเมริกาจับมือกับจีนเนี่ย ด้านหนึ่งมันก็เท่ากับ จีนเนี่ยมีสถานะคล้ายๆกับเหมือนทรยศนะ อ่าใบน้ำอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้เหมือนตัดหลังไงครับอเมริกาไปตัดหลังไง ไปคบกับจีนนี่ตัดหลังนะเพราะว่าจีนเป็นแนวหลังในกับสามประเทศนี้ดังนั้นสถานการณ์อึมครึมนะสถานการณ์นี่เรียกว่าดูยังไม่ออกเนี่ยแต่ว่า นี่แหละครับเรื่องของสิบสี่ตุลาเกิดขึ้นท่ามกลางนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเมื่อถึงวันที่สิบสาม ตุลาคมที่ คณะ นำของศูนย์ของประชาชนเนี่ยนักเรียนนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์นี่ก็ประกาศที่จะประกาศยื่นโนติสก็ว่าได้นะครับยื่นคำขาดว่าถ้าไม่ปล่อยตัวสิบสามกบฏเนี่ยนะ จะและการปฏิบัติตามข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ย จะเดินขบวนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พูดง่ายๆว่าออกละเพราะว่า แล้วก็ตามข่าวผม ศึกษาจากนี้นะอ่านนะว่าเพราะวันที่สิบสามเนี่ยผมไม่ได้อยู่ในนั้นหรอกผมยังอยู่ยังยังยัง อ่าผมยังไม่ได้เดินมาทำงานมาเดินทางมาทำงานจากพระโขนงนะทำงานที่หนังสือพิมพ์ประชาธิปไตย ก็ล้นแหละครับล้น จักหลั่งไหลมาจากที่ไหนนะครับ <laughs> จากจักนี่ผมพูดภาษาอีสานแล้วเนี่ย หลั่งไหลกันมาไม่รู้ว่าหลั่งไหลมาจากไหนครับเต็มล้นไปหมดจนเต็มอ่าเต็มลานสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงทักหลังมาสนามหลวงแล้วก็ล้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่า จนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นะครับพูดง่ายนะตามที่เรารู้แล้วว่ามีการปะทะกันในเช้าวันที่สิบสี่ตุลาคม ที่ ที่หน้าที่หน้าร้าน ที่พระราชวังสวนจิตนะครับที่ข้างที่ข้างคลองนะฮะ จนลามปามมาจนกระทั่งว่ามีการปะทะในวันที่สิบสี่ทั้งวันจนนำมาสู่การบีบให้ จอมพลถนอมจอมพลประภาสและพันเอกณรงค์ต้องหลบหนีออกนอกประเทศเพื่อแก้ไขสถานการณ์ และก็นำสู่นำมาสู่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระราชทาน รัชกาลที่เก้าพระราชทานนายกพระราชทานคืออาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์มาแก้ไขปัญหาตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นและก็ จัดให้มีการเลือกร่างรัฐธรรมนูญ อ่านั่นนะครับเหตุการณ์ก็เป็นเป็นมาแบบนั้นนะครับทีนี้ ในคลิปต่อไปนะครับผมจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรรายละเอียดเนี่ยผมไม่เล่านะฮะ อ่าผมก็จะรวบรัด รวบรัดแค่นั้นแล้วก็ ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาเนี่ยครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยบ้านเมืองอยู่ภายใต้การ บริหารของคณะเผด็จการทหาร ยาวนานนะครับจอมพลถนอมก็ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก ต่อจากจอมพลสฤษดิ์ สองพันห้าร้อยหก มาจนถึง สองพันห้าร้อยสิบ สิบห้า แล้วก็ย่าง สิบหก นี่ ก็เป็นเวลาเก้าแล้วก็ย่างก็ปีที่สิบ พอๆกับคณะสามปอเลยนะครับอย่าลืมนะฮะ ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้ายึดอำนาจ ต่อเนื่องมาจะครบเจ็ดปีและถ้าดำเนินไปจนถึงอีกสองปีตามวาระของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ก็ เวลาแห่งการดำรงตำแหน่งใกล้เคียงกับคณะ คณะสาม นั้นนะครับ สามทหารนั่นครับคือจอมพลถนอมจอมพลประภาสพันเอกณรงค์ ไอ้สามปอก็จะมีอายุในการดำรงตำแหน่งเท่ากันแต่สถานการณ์ของทั้งของยุคนั้นกับยุคนี้นี่ <coughs> แตกต่างกันยังไงครับผมจะ พูดเปรียบเทียบในคลิปหน้านะฮะ หลังจาก หลังจากเกิดเรื่องที่ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับสวัสดีครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ